โอ้สบายดีตอนเช้าทุกคนมื้อนี้สิอัปเดตเนาะเบิ่งเส้นทางเข้าที่สถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคนเนาะตามที่เฮาเข้ามานี่ <laughs> เฮาสังเกตเบิ่งมีบ่วงมีขุมเริ่มหลายแล้วทุกคนเนาะนี่หลายๆโดนครึ่งๆข้างๆก็ได้ทุกคน รถเที่ยวหลายเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะมีการแก้ไขเดี๋ยวลองเบิ่งอัปเดตให้ทุกท่านได้เบิ่งนี่อยู่ตรงหน้าเฮานี่ยามฝนนี่ทางเป่เพไวเนาะทุกคนบ่คือยามแล้งเนาะนี่คือยกตัวอย่างคือรถมาทางหน้าเนาะได้หลีกขุมเลี้ยวเข้ามาเลนเบื้องนี้เนาะนี่เราก็ต้องได้รอนี่ประมาณนี้ทุกคนนี่มีขุมอยู่นี่เนาะมีบัวมีขุมอยู่นี่นี่ถ้าผู้ใดมาก็ต้องได้คอยเนาะแล่นไว้บ่ได้ทุกคนได้สังเกตเบิ่งขุมเบิ่งหยังเนาะแยกจากถนนสี่ร้อยห้าสิบปีมานี่ประมาณหลักหนึ่งเพราะเส้นทางตัวนี้เนาะทุกคนแล้วก็ฮอดสถสถานีเนาะนี่บวกคุมหลายๆแล้วรถเข้ามาตอนเช้าตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงทุกคนบ้านเฮือนกำลังเกิดขึ้นที่อยู่ในจุดนี้นี่ออกไปทางหน้านี่ก็สอดใส่เส้นทางสี่ร้อยห้าสิบปีแล้วเนาะถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางขวามิตรภาพลาวไทยเนาะสอดใส่ทางนั้นสอดเขตวัดเชียงควรจีนายโมทางนั้นหมดเลยทุกคนถ้าเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปทางนั้นเนาะเลี้ยวซ้ายไปทางนั้นเลี้ยวขวาไปทางนี้ก็จะเข้าไปทางดอนดอนนูนหรือว่าเข้าไปในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเข้าไปสอดใส่ถนนอ่าไกรสอนพรหมวิหารถนนเวียงจันทน์สี่ร้อยห้าสิบปีนะตอนตัวนี้เอาสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะอย่าลืมกดติดตามช่องของเราทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปเนาะเอาอัปเดตถ่ายทางออกอ่าเข้าสถานีนครหลวงให้ทุกคนได้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะเส้นทางที่เข้าจากถนนสี่ร้อยห้าสิบปีเข้าไปเอาตามการสัญจรของเราเนาะเราเป็นผู้ขับขี่เนาะในความรู้สึกเราก็เบิ่งมันจะมีขุมนะก็เลยลงเตือนบรรดานักขับขี่ทั้งหลายเนาะให้มีสติในการขับขี่การใช้ถนนหนทางเนาะเพราะว่ามันเป็นบวกเป็นขุมอย่างประมาณนี้เนาะหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุไม่อย่างต่างๆเนาะผลเสียที่จะตามมาเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ทุกคนขอผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปทุกคนนี่ตัวนี้เป็นสำนักงานตำรวจเนาะเขาเจ้าสร้างใหม่สถานที่ราชการเขาเจ้าสร้างใหม่แต่ยังบ่ทันแล้วเทื่อนี่